ร้านนี้นั้นรวมแล้วนะประมาณ 80 ปีแล้วนะมั้งรู้สึกว่าตอนนั้นไม่ได้ฝึกไปดูเขาไม่ได้ใครสอนฝึกทำเองไปนั่งทำร้านตัดผมแล้วก็มาทำดูทำได้เว้ยชอบงานที่เรารักงานที่เราชอบทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณทำงานที่เราชอบเราจะไม่ขาดงานเราจะมาบ่อย แล้วเราจะทำได้ดีด้วยดีครับจิตครับจิตมหาทองครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
84ร้านตัดผมสมัยนิยม
ค่ะ
ร้านนี้เปิดมา คิดคร่าวๆก็ 70-80 ปีได้แล้วแหละ
70-80 ปีได้แล้วเหรอคะ
ร้านนี้นานแล้วนานแล้ว รุ่นหลายแล้วรุ่นที่3ที่4ไปแล้วเขามีมาตั้งนานเลยร้านนี้
ค่ะ
ตอนนั้นยะลาร้านตัดผมมีแต่ก่อนเขาตัดอยู่2ตัว3ตัวนี่ไม่มีเก้าอี้ที่แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆๆๆ
ค่ะ
ก็คนเก่าแก่ก็ตั้งอย่างแบบนั้นเนี่ยเจ้าของร้านก็ตั้ง
ค่ะคุณลุงเป็นคนตัดเองเลยเหรอคะ ผม
ตั
ตัดเอง
ดเองเรียนตอนนั้นใช่ไหมรู้สึกว่าตอนนั้นไม่ได้ฝึกไปดูเขาไม่ได้ใครสอนฝึกทำเองไปนั่งทำร้านตัดผมแล้วก็มาทำดูทำได้เว้ยแต่ก่อนใช้รุ่นนะ ไม่ใช่แบบนี้ใช้แบบหนีบๆ
อ่า
สมัยก่อนเคยเห็นไหมใช้หนีบแบบนี้แต่ก่อน
แม่ ค่ะ
เขาเรียกไซรุ่นแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกปัตตาเลียน
แบตเตอรี่แล้ว
แต่ก่อนก็เรียกไซรุ่นมันรุ่นเลยถ้าว่าคนไม่เคยทำไม่ได้หรอกถอน
จ้ะ
มันดึงผม ผู้หญิงไม่ทำทำเจ้าพระผู้ชายช่างทำไม่ได้ไม่ได้ฝึกผู้หญิงมาฝึกแต่ผมชายผมผู้หญิงไม่ได้ฝึก
ค่ะไม่มี
ทำได้ทุกอย่างเลย ตัดผม โกนหนวด โกนหน้าเรียบร้อยก็แค่หูได้เลย
ออกมาคือหล่อเลย
แน่นอนอยู่แล้ว เจ็บตัว
เจ็บตัวแล้ว
ช่างเต็มหมดเลยคนมาตัดผมเลือกได้เลยเอาจากคนไหนก็ได้
ชี้ได้ไปเลย
ได้ผมจะตัดคนนี้ครับคนนู้นครับได้
แล้วคุณลุงก็ยังรับตัดอยู่ใช่ไหม
ตัดได้
จะลง
ลูกค้าที่มาใช่ไหมร้านเรามันไม่อับเราเปิดโล่งใช่ไหม คนมานั่งได้สบายเลยบางทีจะช่วงที่มีลมเยอะๆนะบางทีพัดลมไม่ต้องเปิด ลมพัดเข้ามาสบายเลย นานจังแล้วไม่รู้ไม่ใช่ดั้งเดิมเลยแต่ว่ามันนานมากมากแล้วแหละร้านนี้นั้นรวมแล้วนะประมาณ80 ปีแล้วนะมั้งตั้งแต่คนแรกก่อนนะ80 ปีได้แล้วนี่รุ่นที่3เลยนี่พ่อลูกและก็หลานนี่ตอนนี้รุ่นหลานเลยแหละเป็นเฒ่าแก่ทำอยู่เป็นผู้จัดการอยู่
ทำผม
บรรยากาศรู้สึกว่า ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเหมือนก็เหมือนเดิมเหมือนทุกอย่าง
เขาก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ชอบมันอาชีพที่เรารักอ่ะตื่นขึ้นมาต้องมาร้านแล้ว ไม่มาร้านมันรู้สึกว่ามันจะเป็นห่วงลูกค้ามั่งอะไรมั่งหลายอย่างใช่ไหมเราต้องมาอยู่ที่บางคนลูกค้ามันก็ติดช่างหลายคนนะมันก็ต้องมาลูกค้าขาประจำเราใช่ไหมคือนั่นเราชอบอ่ะงานที่เรารักงานที่เราชอบทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณทำงานที่เราชอบเราจะไม่ขาดงานเราจะมาบ่อย แล้วเราจะทำได้ดีด้วย 8 โมงเช้านี้เปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเนี่ยถึงก็สัก 4 โมง
ประมาณ 4 โมง 4 โมง
5 โมงก็ปิดแล้ว ประมาณนั้นแหละ
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันนี่ซอยนวลสกุลถนนใหญ่นี่สิโรรสแต่เราตัดให้เขาถูกใจที่หลังไม่ต้องเชิญชวนเขาก็มาเองแต่เขาชอบเขาก็มาเองไม่ต้องเชิญชวนอะไรนี่เดี๋ยวก็มาเอง เฮ้ยครั้งนี้ตัดดีว่ากูมาอีกนั่นแหละนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
<laughs>